หูเทวามนุสสาจะมังคลานิอเจนตโยอากังขมานาโสตานังโปรหิมา
พรามจาริสุปทักขิน กายกรรมังวาจากรรมังปทักขินัง มโนกัมมังปเนธิเตปทักขินัง นิกัตตวานลปันตัตเตปตังขินเนภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพพุทธังอนัตตตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธัมมังอนัตตตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัตตาโสทีภวันตุเต
สามขัน
ไปแล้ว
อ๋อเชิญ ไปเลยนะ
สลับแต่นี่ก่อน
นี่ว่านี่สลับกันเหรอ
หลัง
แต่ใจสอนไม่ได้
ครับจ้ะ
ไม่ไหนนะ
ครับผมเป็นหนึ่ง
เราฝึกเรา ไม่เคยฟังก็ไปเปิดยูทูบ
ใช่ใช่
ไม่มาเลยนะ
เยอะ เยอะ รู้ถ่ายเลยครับ สวัสดีก็เงียบครับ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุ
มหนึ่งฟังครูนะสองห้องสุดท้ายถูกไหม